ที่โรงแรมที่โลโฟเทนที่เล็กเนส <laughs> แวะแล้วแวะอีกถึงจะเย็นแล้วเนี่ยสี่ห้าโมงเย็นแล้วเนี่ย <laughs> เข้าห้องพักกันค่ะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะจะให้ดูความอัจฉริยะของเตียงที่นอร์เวย์ทุกโรงแรมเลยนะ หลังจากที่นอนมาสองคืนแล้วคืนนี้คืนที่สามเพื่อนๆดูนะหนึ่งสองสาม โอ้โหเตียงนุ่มมากเตียงโคตรดูดวิญญาณเลยเพื่อนๆนอนแล้วไม่อยากตื่นเลยอะ เนี่ยเนี่ยโคตรนุ่มเลยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ส่วนใหญ่เตียงที่นอร์เวย์จะเป็นเตียงเตียงแฝดนะคะคล้ายๆที่สวิตประมาณนั้นเหมือนกัน สวิตเซอร์แลนด์ก็เตียงแฝดเนี่ยค่ะ <laughs> รีวิวเตียง รีวิวเตียงที่โลโฟเทน <laughs> โอเค
เมืองเล็กเนสยามค่ำคืน เงียบมากค่ะพี่พี่น้องค่ะเงียบจริงๆไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเขาบอกว่าช่วงนี้มันยังไม่ใช่หน้า high มันยังเป็นหน้า low อยู่ เนี่ย นี่จะสองทุ่มเลยเงียบมากนะคะ แต่เพื่อนๆกันเชื่อไหมคะประสบอะเห็นว่าเมืองเล็กๆอย่างนี้เขามี shopping mall ด้วยนะคะเขามีห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะ ไม่ธรรมดา กินข้าวเสร็จแล้วก็กลับเข้าโรงแรมนอน คืนนี้จะไม่มีสิทธิ์เห็นแสงเหนือนะคะเพราะว่าเออ ใช้ค่า ใช้ค่าเอ่อ เค พี เค พี ต่ำมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อฝนมันตกด้วย เมฆมันเยอะ วันนี้หมดโอกาสที่จะได้เห็นแสงเหนือของคืนที่สาม <laughs> สำหรับคืนนี้ Good night ค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สามจากเอ่อเกาะโลโฟเทนนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ไปทานข้าวมาแล้ว <coughs> เมื่อคืนก็ไม่เห็นเหมือนเดิมนะคะเออแสงเหนือก็เลยวันนี้ ว่าแฟนกำลังดูไอ้นี่จะไปกับกับทัวร์ไง เพราะว่าวันนี้มันมีโอกาสที่ดูในเอ่อ iPad นะมันมีโอกาสที่จะเจอ เยอะเพราะว่าค่า เค พี มันขึ้นสามยูโรเออสามเขาเรียกอะไรระดับค่า เค พี มันสูงขึ้นมาหน่อย เราก็เลยว่าเพื่อความชัวร์เพราะว่าแฟนเขาก็ไม่อยากขับรถกลางคืนไง เราก็เลยว่าเออ ไปกับทัวร์ดีกว่าไหมพอดีได้นี่ของทัวร์มาแฟนกำลังติดต่อสอบถามดู เดี๋ยวตอนสายวันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วเก้าโมงเดี๋ยวสายๆเราจะพาไปเที่ยวเอ่อหมู่บ้านฮัมนอยหมู่บ้านโอ เลเน่นะคะ เดี๋ยวตักค่อยตามไปดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ
เนี่ยโรงแรม ไปไปเที่ยวฮัมนอยกันจ้ะ เจอตรงไหนแวะสวยเราก็จะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ Can you เวอร์ออกมาก็เจอทะเลเลยนะคะพี่น้องครับ ว้าว นี่แหละค่ะเพื่อนๆสะพานที่เราจะข้ามไปหมู่บ้านโอ
Sla linksaf en je arriveert op je bestemming.
เนี่ยเห็นไหมคนมายืนถ่ายรูปตรงนี้เต็มเพราะว่าตรงนี้คือแลนด์มาร์คที่เขา
Blijf achthonderd meter doorrijden op de E tien.
ถ่ายรูปตรงหมู่บ้านฮัมนอย เดี๋ยวตอนนี้เราไปหมู่บ้านโอก่อน ไปจนสนุดเอ่อสุดถนน อี สิบ อะค่ะเขาเรียกว่า อี สิบ นะคะ เนี่ยแล้วเราค่อยตีย้อนกลับมา ย้อน เพราะคือมันมีถนนเส้นเดียวอยู่แล้วอะเพื่อนๆยังไงเราก็ต้องได้ย้อนกลับมาตรงเนี้ยเนี่ย we can after we can parking here ตอนนี้เราจะไปหมู่บ้านโอก่อนก็ไปข้ามสะพานข้างหน้าเห็นไหมต้องไปข้ามอีกสะพานหนึ่งเพราะว่าแต่ละเกาะเราต้องข้ามสะพานข้ามนะคะ สวยมากเลย เพื่อนๆสัญลักษณ์ว่าเรามาถึงหมู่บ้านโอหมู่บ้านสุดถนน อี สิบ แล้วค่ะ มุมนี้ต้องท้ายมา หมู่บ้านแรกนะคะ ที่โลโฟเทนเรามาคือหมู่บ้านที่สุดถนน อี สิบ นะคะ หมู่บ้านโอ นี่จ้ะไป ให้ดูรอบๆหมู่บ้านสวยนะเพื่อนๆแต่อากาศไม่ดี ฝนตกนานคือปลายหมู่บ้าน เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูแผนผังก่อน แผนผังแผนผัง นี่นะคะ แผนผังของหมู่บ้าน I hear number five is big.
นี่ฝนหยุดดีแล้วนะคะ พาเพื่อนๆลงมาตรงสะพาน ให้ดูรอบๆของหมู่บ้านโอเนี่ยนะคะ เป็นหมู่บ้าน เอ่อ เป็นพิพิธภัณฑ์ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบ้านติดไอ้นี่ เนี่ยค่ะ สวยเนาะ หมู่บ้านเล็กๆเอง ประชากรอยู่ถึง เออ ไอ้นี่ สองร้อยคนหรือเปล่าอ่ะ แค่ไม่กี่หลังเองค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงาม สวย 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 สวยจริงๆ ชอบในความใสของน้ำจังเลย เพื่อนๆดูสิเห็นไหม น้ำใสใสใสมากเลยอะ โอ้ สวยงาม หมู่บ้านเล็กๆแต่สวยนะคะ หมู่บ้านชาวประมง Very clean นะ the water ไหน วิวสามร้อยหกสิบจากเอ่อหมู่บ้านโอนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆให้เพื่อนๆดูค่ะ ยายนี่ไม่ธรรมดานี่เนี่ย โอ้โห อายุแค่อายุเยอะแล้วยังเล่น ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา สวยงามค่ะเพื่อนๆ วิวสามร้อยหกสิบนะคะ จากหมู่บ้านโอ สิ้นสุดทางถนนทางหลวง หมายเลขยี่สิบนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านนี้ของเกาะโลโฟเทน นี่ค่ะ สวยงาม น้ำตกสูงมากเพื่อนๆ จะซูมให้ดู นี่ค่ะ สวยไหม สวยไหม นี่จ้ะ จากหมู่บ้านโอ ตอนนี้มาต่อที่หมู่บ้านเรเน่นะคะ อันนี้เป็นวิว ตรงนู้นเนี่ยเป็นข้างในหมู่บ้านเรเน่ อันนี้เป็นวิวพอย นี่ค่ะ ให้ดู สวยนะ เพราะมันเป็นฤดูใบไม้ผลิด้วย เขาเขาโห ถ้ามีแดดจะสวยมากเลยเพื่อนๆดูนะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ วิว หมู่บ้านเรเน่ สวยงาม หมู่บ้านในหมู่บ้านเรเน่นะคะ ที่เกาะโลโฟเตนนอร์เวย์ค่ะ
Ganske høyt til fjells i Sør-Norge for å finne så vidt under null, da, helt på den høyeste målestasjonen vår, som ligger oppå ved Juvasshytta omtrent. Der var det minus null komma.
Kø til nå inn til avkjøringen mot Otta på E seks, så følg godt med der. Det ser ut som det begynner å bedre seg.
Takk for oppdatering og tips gjerne N R K Trafikk på telefon åtte hundre fem hundre.
ฮัมนอย ตรงนี้เป็นหมู่บ้านฮัมนอยนะคะ เนี่ยค่ะ หมู่บ้านเล็กๆ มีประชากรประมาณ สี่ร้อย คนเองค่ะ ตรงเนี้ย ไม่มีอะไรมากมายเข้าไปดูแล้วเมื่อกี้นี้ แต่สวยมาก น้ำใสมาก วิวจากข้างบน ฮัมนอยจ้า เพื่อนๆค่ะ ถ้ามาเกาะโลโฟเทนต้องกินซุปปลานะคะ อร่อย แล้วมันเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ เพราะที่นี่จะมีปลาคอดเยอะ และเป็นพวกซีฟู้ดเนี่ยค่ะ ซุปปลา อยู่ที่ หมู่บ้านฮัมนอยจ้ะ ผลิตภัณฑ์จากปลาที่เกาะ นี่ค่ะ อันนี้คือปลาคอตากแห้งนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นปลาที่ชาวประมงก็ไปหามา เนี่ยค่ะ เราจะเห็นทั่วไปตามหมู่บ้าน เอ่อ ฮัมนอย หรือว่าพวกโฮอะไรพวกนี้ค่ะ เจอทุกที่ค่ะเนี่ย ปลาคอด หัวปลาคอดค่ะ ว้า